อีฟมันหายไปไหนวะ ได้เงินก็หายไปเลย โทรไปก็ไม่รับ เจอตัวแล้ว หลบหน้าฉันเก่งจังเลยนะเพื่อนรัก ตกลงจะคืนได้หรือยัง 20,000 ที่ยืมไปอ่ะ
พลอย วันนี้แกปิดร้านมาเองเลยเหรอ ทำไมไม่โทรมา เดี๋ยวไปหาแกเองก็ได้
ไม่ต้องมาพูด ก่อนหน้านี้ฉันโทรไปก็ไม่รับ ส่งข้อความไปก็ไม่อ่าน ถึงต้องมาดักรอตรงนี้ไง แล้วตกลงยังไง คิดจะหนีหนี้ฉันใช่ไหม
แกก็รู้ว่าฉันกำลังหางานน่ะ แล้วฉันจะมีเงินไปคืนแกที่ไหนล่ะ ถ้ามีฉันก็ไม่ยืมแกหรอก
แต่แกยืมฉันตั้งแต่ทำงานที่เก่าแล้วนะ แล้วก็ได้ข่าวว่าถูกไล่ออกมา แกไม่ได้เงินชดเชยบ้างเลยหรือไง
โอ้ยไม่มีหรอก ฉันยังทำงานไม่ถึง4 เดือนเลย เงินอะไรก็ไม่ได้สักบาท แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาคืนแกล่ะ
แกทำตัวเองทั้งนั้น ทำไมตอนมีเงินแกไม่เอาไปใช้ให้มันเป็นประโยชน์อ่ะ ฉันเห็นแกไปเที่ยวใช้ชีวิตหรูหราอวดรวย แล้วยังมีหน้ามาบอกฉันว่าเอาเงินไปลงทุนขายของออนไลน์
แต่ตอนนี้ฉันลำบากจริงๆอ่ะ ถ้าฉันมีฉันไม่เบี้ยวแกหรอก แกให้เวลาฉันหน่อยนะ
แต่นี่มันผ่านมาครึ่งปีแล้วนะ มันนานเกิน
แต่แกก็ไม่ได้ลำบากนี่ แกมีทั้งคาเฟ่ มีทั้งเงิน แล้วทำไมต้องลำบากมาทวงฉันให้เสียเพื่อนด้วยอ่ะ
ทำไมฉันจะทวงไม่ได้ในเมื่อมันเป็นเงินฉัน แกอย่ามาพูดแบบนี้นะ ถ้าแกยังไม่มีอ่ะ อย่างน้อยก็บอกฉันบ้าง ไม่ใช่มาหลบหน้าแบบนี้ อย่างเงี้ยมันเบี้ยวกันชัดๆ
เพื่อนกันน่ะช่วยกันหน่อยไม่ได้หรือไง เราคบกันมาตั้งกี่ปี พอมีเรื่องเดือดร้อนแกจะซ้ำเติมฉันให้ตายเลยเหรอ
ไม่ต้องมาอ้างความเป็นเพื่อน ฉันให้เวลาแกอาทิตย์เดียวเท่านั้น ไม่งั้นฉันโพสต์ประจานแน่
อีฟ นี่พลอยมาทวงเงินแกเหรอ คือฉันเดินมาพอดี เห็นทะเลาะกันอยู่ ฉันเห็นมาเยอะแล้วนะ เพื่อนได้ต้องแตกคอกันเรื่องเงินน่ะ
ก็ใครมันจะไปรู้อ่ะว่าพลอยเห็นเงินสำคัญกว่าเพื่อน เออแก ฉันขอยืม200ดิ ไม่ได้เอาเงินติดตัวมาว่าจะไปซื้อข้าวกินอ่ะ
โอ๊ย ฉันไม่มีหรอก
ฮัลโหลแม่ แม่พอจะมีเงินให้ฉัน2,000ไหมอ่ะ
ฉันว่าแล้วโทรมาเนี่ยไม่มีเรื่องอื่นเลยจริงๆนี่จะไม่ถามสักหน่อยเลยว่าฉันเป็นยังไงบ้าง
เรื่องแม่หนูไม่อยากรู้หรอก แต่ว่าตอนนี้หนูลำบากมากอะไม่มีเงินติดตัวเลย
ไม่มีเงินก็กลับมาอยู่บ้านสิไม่ใช่ไปใช้ชีวิตเละเทะแบบนั้นนี่แกรู้ไหมวันรวมญาติอาทิตย์ก่อนที่แกไม่มาน่ะญาติแต่ละคนพูดกันสนุกปากเลยว่าฉันมีลูกที่พึ่งไม่ได้อยู่คนเดียวไปทำงานภาษาอะไรยังแบมือขอเงินแม่ใช้อยู่อีก
ก็เพราะญาติพี่น้องแต่ละคนปากแบบนี้ไง หนูก็เลยไม่อยากไปเจออะ
ยังมาทำเป็นอวดเก่งอีกนะทำการทำงานไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่างแกไม่อายบ้างหรือไงฮะ
แม่ หนูไม่ได้โทรมาให้แม่ซ้ำเติมนะ แล้วนี่บ่นเสร็จยัง บ่นเสร็จแล้วก็โอนมาให้ด้วย
ฉันจะเอาที่ไหนมาให้ตั้ง2,000แกดูลูกบ้านอื่นสิเขามีแต่จะส่งมาให้
จะแต่งงานแล้วจ้า เรียนเชิญด้วยนะจ๊ะ ถ้าไม่สะดวกมาก็โอนเงินใส่ซองมาก็ได้ โอ๊ย แล้วใครมันจะไปหาเงินมาให้ได้วะ เพื่อนเก่าพวกนี้นี่แต่งงานกันทีต้องทักมาขอเงินกันใหญ่
พลอย พลอย
อะไรของแกเนี่ยมีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่า
แกรู้ข่าวหรือยังไออีฟมันตายแล้วนะ
ฮะแกอย่ามาล้อเล่นนะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่นแกไม่เห็นโพสต์อีฟเมื่อเช้าหรอ
โพสอะไรฉันไม่เห็นหรอกมันบล็อกฉันไปตั้งแต่วันที่ฉันโพสต์ประจานมันเมื่อ2 วันก่อนแล้ว
เนี่ยเห็นว่าแฟนอีฟมันเป็นคนโพสต์นะ
แต่อีฟมันเลิกกับแฟนมันไปนานแล้วไม่ใช่หรอฉันยังจำได้เลยวันที่แฟนมันมาด่าถึงหน้าบ้านที่มันไปยืมเงินแม่เขาแล้วไม่คืนอ่ะ
อาจจะเป็นแฟนใหม่มันก็ได้มั้งนี่แกสนิทกับมันแกไม่รู้เรื่องเลยเหรอเออเห็นเปิดรับบริจาคเงินพวกญาติในเฟซด้วยนะ
ฮะ บริจาคค่าอะไร
แกก็ลองเลื่อนดูสิอีฟมันที่บ้านแฟนที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็ไม่มีเงินทำเรื่องขนศพมาที่กรุงเทพอ่ะ
ฉันว่ามันแปลกๆอยู่นะ
มันแปลกตรงไหนฉันก็เพิ่งโอนไปช่วยงานศพมันแล้วก็ยกหนี้ที่มันเคยติดฉันไว้ด้วย
นี่แกจะรีบโอนไปให้มันทำไมแน่ใจแล้วเหรอว่ามันจริงๆอะ
แกคิดอะไรอยู่เนี่ยใครจะเอาเรื่องความตายมาล้อเล่นอีกอย่างบัญชีที่ลงไว้ก็เป็นชื่ออีฟไม่ใช่ชื่อคนอื่น
บัญชีอีฟเองด้วยเหรอ คนตายแล้วจะโอนให้อีฟทำไมอะ
เขาเป็นแฟนกันก็ต้องเข้าถึงบัญชีธนาคารได้อยู่แล้วปะคิดอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไม่รู้สิฉันว่าทุกอย่างมันดูแปลกๆอะ
แกนะสิแปลกเพื่อนสนิทตายทั้งคนไม่เห็นแกจะเสียใจเลยสักนิดขนาดฉันยังไม่สนิทนะฉันยังเศร้าไปด้วยเลย
ก็เพราะสนิทกับมันที่สุดนี่แหละฉันถึงคิดว่ามันแปลกๆ
นี่เธอสองคนมาหาห้องเช่ากันเหรอ
เออเปล่าจ้ะฉันมาตามหาเพื่อนที่ชื่ออีฟอะ
อีฟมาเหรอ มันย้ายออกไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเลยนะ
แล้วพี่พอรู้ไหมคะว่าเพื่อนหนูย้ายออกไปที่ไหน
เอ้า แล้วอีฟไม่ได้บอกพวกเธอสองคนเหรอ ว่าย้ายไปอยู่กับแฟนที่แม่ฮ่องสอนอะ
ฮะ แม่ฮ่องสอนเนี่ยนะ
บ้านอีฟมันอยู่แถวนี้เองเหรอ ฉันเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า พวกหนูเป็นเพื่อนอีฟใช่ไหม จะมางานอีฟเหรอลูก แต่ตอนนี้อีฟยังมาไม่ถึงเลยนะ
ใช่ค่ะ คือหนูอยากจะถามแม่หน่อยอะค่ะว่าใครเป็นคนบอกแม่เหรอคะว่าอีฟเสียแล้ว
ก็แฟนอีฟนั่นแหละที่โทรมาบอกแม่ว่าอีฟไหลตายอยู่ที่แม่ฮ่องสอน
แล้วแม่ได้เห็นรูปภาพตอนที่อีฟเสียชีวิตแล้วไหมคะ
ไม่มีหรอกแม่ไม่กล้าดูยังทำใจไม่ได้เลยคงต้องรอให้อีฟมาถึงนั่นแหละ
แล้วแฟนอีฟได้ติดต่อกลับมาไหมคะ
เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่บนดอยสัญญาณไม่ค่อยจะมีเลยไม่ได้ติดต่อไปเพราะทางนี้ก็ต้องเตรียมงานรอด้วยเหมือนกัน
พี่เอกไลน์มาบอกว่าจองศาลาวัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ทางวัดบอกว่าต้องนำมาภายใน2 วัน ไม่งั้นเขาจะปล่อยศาลาไปทำพิธีอื่น พี่แตนพอจะรู้ไหมว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ นี่ทางญาติก็โอนเงินไปช่วยร่วมจะ40,000แล้วนะ
ขอบใจมากเลยนะเห็นแฟนอีฟบอกว่าจะอัปเดตในเฟซอีกทีก็รอดูแล้วกัน
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปติดต่อเรื่องแม่ครัวให้ก่อนนะ
ดีนะที่ญาติของแม่มีเยอะถ้างั้นคงลำบากน่าดูเลยเพราะว่ามีกันอยู่แค่สองคนแม่ลูก
เสียใจด้วยนะคะ เออแม่คะ พอจะมีเบอร์แฟนอีฟไหมคะเผื่อหนูจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง
อ่ะเบอร์นี้แหละที่โทรมาหาแม่ตั้งแต่วันแรกที่อีฟตาย
ขอบคุณนะคะแม่ ไว้เดี๋ยวอีฟมาถึงแล้วพวกหนูมาหาใหม่นะคะ
พลอย นี่ เฟซอีฟอะมันลงรูปลง แล้วก็บิลค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะ
ก็เห็นแค่โลงปะแก แบบนี้จะรู้ได้ยังไงว่าเป็นอีฟจริงๆหรือเปล่า
แกนี่จะบ้าหรือเปล่าจะให้ลงรูปคนตาย เดี๋ยวก็โดน report หรอก เฮ้ยนี่ มีโพสต์ใหม่ด้วยนะ ตอนนี้ผมรับอีฟกลับมาบ้านแล้ว ผมได้นำเงินที่ทางญาติของอีฟโอนมาจัดการค่าใช้จ่ายตามบิลที่ถ่ายมาให้ดูครับ แต่ผมต้องขอรับบริจาคเงินเพิ่มเป็นจำนวนเงิน 20,000 บาท สำหรับติดต่อรถบรรทุกโลงเดินทางกลับบ้านของอีฟ สามารถโอนมาที่บัญชีเดิมได้เลยครับ
ฉันได้ยินว่ารอบก่อนญาติก็โอนไปให้ตั้ง40,000แล้วนะ ยังไม่พออีกเหรอ แถมบิลที่ลงเนี่ยก็เป็นบิลเขียนมือทั้งนั้น แล้วก็ไม่มีชื่อร้านด้วย บิลแบบเนี้ยหาซื้อที่ไหนก็ได้ปะ
ทำไมแกดูจับผิดจังเลยอะฉันว่าเรื่องความแบบเนี้ยไม่มีใครกล้ามาล้อเล่นป่ะ
ไม่รู้แหละก็ฉันยังไม่เคลียร์ นิวเยียแกลองคอมเมนต์ไปสิว่าขอดูไลฟ์สดหน้าโรงหน่อย
มารับออเดอร์44ครับ
พลอย แก คอมเมนต์ฉันถูกลบไปแล้วว่ะแกว่าผีทิพย์จะทำหรือเปล่าวะ
ผีบ้าอะไรอ่ะคนนี่แหละฉันว่ามันกลัวโป๊ะมากกว่าแกตอนนี้อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรนะเดี๋ยวมันบล็อกเฟซแกเราจะยุ่ง โทรศัพท์ฉันแบบ ตายแล้วมัวแต่เมาส์กับแกเรื่องไอ้อีฟฉันส่งอาหารให้ไรเดอร์ไม่ครบเลยเนี่ย
เอ้าแล้วทำไงทีนี้มีเบอร์คนส่งไหม
โอ๊ยฉันจะไปมีได้ไงล่ะแต่ละวันคนส่งอาหารก็ตั้งเยอะ อ๋อแต่ว่ามันมีข้อมูลอยู่ในแอปนี่ แฟนอีฟ ฮัลโหลค่ะ ใช่ไรเดอร์ที่มารับอาหารที่คาเฟ่เมื่อกี้ไหมคะ พอดีพี่ให้ของไปไม่ครบอะค่ะ อ๋อโอเคค่ะ ได้ค่ะ นิวเยีย แกจำได้ไหมวันนั้นที่เราไปหาแม่อีฟแล้วเราได้เบอร์แฟนอีฟมา
อืมทำไมหรอ
แล้วแกดูนี่ดิเมื่อกี้ฉันโทรหาไรเดอร์แล้วมันขึ้นชื่อเป็นแฟนอีฟอะ
ฮะ จริงดิ
คุณคะ
ครับ
คุณรู้จักคนในภาพนี้หรือเปล่าคะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
ตอบคำถามมาก่อนสิว่ารู้จักไหมเดี๋ยวจะบอกว่ามีอะไร บอกความจริงมานะคะไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
เฮ้ยแจ้งตำรวจเลยเหรอผมยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
ก็ถ้าเธอรู้ข้อมูลของผู้หญิงคนนี้แล้วไม่ยอมบอกก็ถือว่าสมรู้ร่วมคิดนะ
สมรู้ร่วมคิดอะไรอะครับผมไม่รู้เรื่องจริงแล้วนี่เดี๋ยวผมต้องรีบไปส่งออเดอร์ลูกค้าอีกแค่วนรถกลับมาก็เสียเวลาแล้ว
ผู้หญิงคนนี้มีคดียักยอกทรัพย์ แล้วก็เห็นว่าเบอร์ของคุณเนี่ยโทรเข้าไปที่บ้านแม่ของเขาแสดงว่ารู้จักกันใช่ไหมถ้าไม่ให้เรียกว่าสมรู้ร่วมคิดจะให้เรียกว่าอะไร
ไม่ใช่นะครับผมไม่เกี่ยวเขาแค่จ้างให้ผมโทรไปเฉยๆ
ถ้างั้นก็ลองเล่ามาสิว่าเรื่องมันเป็นมายังไง
คือ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมไปส่งอาหารให้พี่คนนี้ แล้วพี่เขาก็จ้างให้ผมโทรไปหาแม่เขาและก็ให้พูดตามทุกอย่างครับ เขาบอกว่าผมคือแฟนพี่เขาแล้วโทรไปบอกแม่เขาว่าเขาตายแล้ว ที่แม่ฮ่องสอน
แค่นั้นเหรอแล้วมีอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเปล่า
ตอนแรกเขาบอกผมว่าจะให้ทางบ้านโอนเงินมาบัญชีผม แต่ผมไม่อยากยุ่งเรื่องเงินของใคร เขาก็เลยบอกผมว่าจะไปอัปเดตในเฟซอีกทีหนึ่ง
แล้วนี่ไม่สงสัยเลยเหรอว่ามันแปลกๆอ่ะจะไปช่วยเขาทำไม
ก็เขาให้เงินผมอะแล้วก็แค่บอกว่าจะแกล้งแม่เล่นเฉยๆไม่ได้มีอะไรจริงๆ พี่จะไม่เรียกตำรวจมาจับผมใช่ไหมครับ
ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะข้อมูลของคุณอ่ะเป็นประโยชน์กับฉันมาก ขอบคุณนะคะ เป็นไงฉันว่าแล้วไออีฟไม่ได้ตายจริงๆด้วย
แล้วทำไมมันต้องทำถึงขนาดนั้นด้วยวะ
ก็เพราะเงินไงแกมันคงใช้วิธีนี้หลอกเงินจากทางบ้านมันนั่นแหละ
แล้วแกจะเอายังไงต่อแฉมันเลยดีไหม
คนเจ้าเล่ห์แบบเนี้ยมันต้องจับให้ได้คาหนังคาเขา แต่ปัญหาก็คือ เราจะหลอกมันให้ออกมาจากที่ซ่อนยังไงอะ คิดไม่ออกเลย
เฮ้ย ฉันนึกออกแล้วว่าต้องทำยังไง
ได้มาอีก2,000แล้ว วิธีนี้นี่มันดีจริงๆแค่นี้ฉันก็จะได้เงินใช้สบายๆไปอีกหลายเดือนละ ได้รับเงินแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับคุณอา เดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมจะรีบติดต่อรถให้มารับอีฟเลยนะครับ เดี๋ยวรอเรื่องเงียบสักระยะแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ไกลๆดีกว่า แกไม่น่ารีบตายเลยอีฟ ถ้าแกยังอยู่ต้องดีใจแน่ๆ เพราะสลากชิงโชคใบที่ฉันยกให้แก ถูกรางวัลใหญ่เป็นรถยนต์ด้วยนะ เสียดายจัง ขอให้แกไปสู่สุคตินะ รถยนต์เลยเหรอ
เออนี่เมื่อกี้ฉันไปเดินงานในห้างมาได้ฉลากลุ้นรางวัลมาตั้ง2 ใบ อ่ะฉันให้แกใบหนึ่งเผื่อจะมีโชคกับเขาบ้างเผลอๆนี่ถูกรางวัลใหญ่ได้รถยนต์เลยนะลองเอาไปเสี่ยงโชคดูเผื่อเทวดาจะเห็นใจแก
แก ฉันอยากได้เงินกินข้าว ไม่ได้อยากลุ้นโชค ถ้าแกอยากให้ฉันก็เขียนชื่อฉันลงไปใบหนึ่งแล้วก็ส่งให้หน่อยแล้วกัน
ก็ได้งั้นฉันจะเขียนชื่อกับเบอร์โทรแกเอาไว้นะฉันช่วยแกได้แค่นี้ที่เหลือก็อยู่ที่ดวงแกแล้วกัน อุ๊ย อ่านไวมากเลยอะแก ผมแฟนอีฟนะครับ ที่บอกว่าอีฟได้รางวัลใหญ่คืออะไรหรอครับ พอดีอีฟเล่นชิงโชคไว้ก่อนตายนะคะ แล้วได้รางวัลใหญ่ เสียดายจังที่ไม่ทันได้รับรางวัลค่ะ
แล้วพอจะทราบไหมครับว่าให้ญาติหรือคนอื่นรับรางวัลแทนได้ไหม
เราไม่แน่ใจอ่ะ ลองไปติดต่อเจ้าหน้าที่ดูนะ เดี๋ยวเราส่งเบอร์ไปให้แป๊บหนึ่ง เรียบร้อย ฉันส่งคอนแทคของเพื่อนฉันไปแล้ว ทีนี้แหละ ก็รอปลากินเหยื่อ
แน่ใจนะแกว่าเพื่อนแกจะไม่โป๊ะอย่าทำให้อีมันไหวตัวทันนะ
แกไม่ต้องห่วงหรอก เพื่อนฉันมืออาชีพ เดี๋ยวฉันโทรไปเตรียมกับเพื่อนฉันก่อน ว่าคนที่ได้รับรางวัลต้องเป็นอีฟคนเดียวเท่านั้น รับรองคนโลภและเห็นแก่เงินอย่างมันต้องออกมาด้วยตัวเองแน่ๆ
แกไม่รอดแน่นางโจรเจ้าเล่ห์
ทำไมถึงนัดมาที่ลึกลับแบบนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าหลอกฉันนะ
สวัสดีค่ะคุณอีฟ ยินดีด้วยนะคะสำหรับรางวัลใหญ่ที่คุณอีฟได้ร่วมสนุกกับทางเรา ไม่ต้องห่วงนะคะคุณอีฟ ทางเราเคารพสิทธิของผู้โชคดี จะไม่มีการถ่ายทอดสดในระหว่างการให้รางวัลอย่างที่คุณอีฟขอไว้เลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ ฉันก็แค่กลัวว่าถ้ามีคนรู้ว่าฉันถูกรางวัลใหญ่เราจะเข้ามาวุ่นวายอะค่ะ ไหนล่ะคะรางวัลของฉัน
เชิญทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ ขออนุญาตดูบัตรประชาชนของคุณอีฟก่อนนะคะ รบกวนคุณอีฟถอดหมวกกับแว่นให้ด้วยนะคะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ งั้นฉันขับรถกลับเลยได้ไหม
ใจเย็นสิคะ ยังไม่เซ็นเอกสารอะไรเลย แล้วเดี๋ยวดิฉันขอถ่ายรูปคุณอีฟคู่กับรถไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ
ต้องถ่ายรูปด้วยเหรอ ทำไมยุ่งยากจัง
ก็เป็นไปตามกติกาไงคะ เดี๋ยวเชิญคุณอีฟเข้าไปเช็คภายในรถได้เลย แล้วเดี๋ยวดิฉันเอาเอกสารไปให้เซ็น แล้วก็ถ่ายรูปให้คุณอีฟเป็นอันที่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรบกวนคุณอีฟมองกล้องข้างหลังหน่อยนะคะ ทางเราขอเก็บภาพนิดนึง
อ้าว ยิ้ม
อุ้ยทุกคนเข้ามาดูกันแล้ว คนตายแล้วฟื้น ตายที่ยอดดอยแม่ฮ่องสอน แต่มาฟื้นที่กรุงเทพค่ะ เข้ามาดูกันแล้ว
นี่มันอะไรกันอะ พวกแกหลอกฉันมาทำไม
แกนั่นแหละที่หลอกคนอื่น นี่ถึงขั้นหลอกว่าตัวเองตาย ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะทำแบบเนี้ย
ทำไมแกต้องหลอกฉันด้วย แกบ้าไปแล้วเหรอที่เอาเรื่องความตายมาล้อเล่น
แกทำแบบนี้ไปเพื่ออะไร แค่ต้องการเงินน่ะเหรอ
เออ ก็มันไม่มีใครให้ฉันพึ่งได้สักคนไง ทั้งเพื่อน ทั้งแม่ มีใครไหมที่จะอยู่ข้างฉันในวันที่ฉันลำบากอะ ทุกวันเนี้ยฉันก็เหมือนตายทั้งเป็นอยู่แล้ว พอใจพวกแกหรือยัง
แกทำตัวเองทั้งนั้น แล้วยังมาโทษคนอื่นอีก แกนี่มัน
ฉันผิดหวังจริงๆที่มีลูกแบบแก แกไม่เคยสร้างความภูมิใจอะไรเลยให้ฉันสักเรื่อง แกเคยนึกถึงจิตใจของคนเป็นแม่อย่างฉันบ้างไหม ตอนฉันรู้ว่าแกตาย ฉันก็เสียใจจนแทบจะตายตาม ทำไมแกต้องเอาเรื่องนี้มาล้อเล่นความรู้สึกของฉันด้วย
ก็เพราะแม่ไม่ใช่เหรอ ที่มาตั้งความคาดหวังกับหนูอะ อยากให้หนูเป็นแบบนั้นแบบนี้ อยากให้ดีเหมือนลูกคนอื่นเขา พอหนูพลาดทีญาติก็จ้องแต่จะซ้ำเติม เพราะมันเป็นแบบนี้ไง ทุกวันนี้หนูเลยต้องใช้ชีวิตกลายเป็นคนที่ล้มเหลวแบบเนี้ย
ก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องพวกนี้หรอกเหรอ ที่พร้อมจะช่วยเหลือแกเพราะคิดว่าแกตายจริงๆ ไม่ใช่พวกเขาหรอกเหรอ ที่โดนแกหลอกเอาเงินไปเป็นหมื่นๆเพราะเขาเต็มใจจะช่วยเหลือแก ขนาดนี้แล้ว แกยังไม่สำนึกบุญคุณอีกเลยไง
ฉันก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอก ฉันไม่มีทางไปแล้วจริงๆอะ
แม่เพิ่งรู้ว่าสิ่งที่แม่ทำลงไปมันทำร้ายลูกได้ขนาดนี้ แม่ขอโทษนะลูก
อีฟ แต่สิ่งที่แกทำมันร้ายแรงมากจริงๆ ฉันว่าแกต้องได้รับบทเรียน แม่คะ เรื่องนี้หนูปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆ หนูโทรบอกตำรวจแล้ว อีกไม่นานก็คงจะมา
ปัญหาแกสร้างขึ้นมาเอง แกก็ต้องแก้ด้วยตัวเอง แล้วก็อย่าลืมเอาเงินไปคืนคนที่แกหลอกมาด้วยล่ะ
ชดใช้ในสิ่งที่ทำลงไป และมาเริ่มต้นใหม่ อีฟยังมีแม่นะลูก